สวัสดีค่ะ คุณแม่ขากับแม่นุชค่ะ มาทักทายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชใช้ฝรั่งนะคะ ใช้ฝรั่งไปซื้อของร้านแขก เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้สาไปซื้อของ จะได้ของตามที่สั่งไหมมีเพื่อนๆคนไหนเคยใช้สาไปซื้อของบ้างเอ่ยแม่นุชนะคะ ใช้ฝรั่งค่ะ ไปร้านแขกเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้ของตรงตามที่สั่งไหมนะคะ นี่หนึ่งถุงแบบนี้นะคะพอดีว่าแม่นุชไปอีกที่นึงแล้วก็เลยบอกนางว่าเอองั้นก็ระหว่างทางที่เธอไปรับลูกน่ะ เธอก็แวะไปร้านเอเซียไปร้านแขก ซื้อของมาให้หน่อยอะไรประมาณนี้สืบเนื่องมาจากที่วันนั้นค่ะ ที่ไปร้านไทยนะคะ ไปซื้อกระเพาะปลามาแต่ก็ลืมซื้อเห็ดหอมค่ะ ก็เลยใช้สามีนะคะ ไปซื้อเห็ดหอมกับถั่วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นางก็มากับหนึ่งถุงแบบนี้นะคะไม่รู้ให้ไปซื้อ อ้าวคือว่ามาได้มาหลายแท้ ซื้อมาอีหยังโพดโพแบบนี้ ซื้อมาบักหลายเลยจะซื้อมาสองถุงเนี่ยเห็ดหอม แม่นุชบอกให้สามีไปซื้อเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมจะเอามาทำกระเพาะปลาวันนั้นไปก็นึกว่าที่บ้านมี พอมาถึงที่บ้านแล้วปรากฏว่าเห็ดหอมหมดวันนี้ระหว่างทางที่นางไปรับลูกแม่นุชก็เลยบอกว่าเธอไปซื้อเห็ดหอมกับวันนั้นก็ลืมถั่ว ลืมซื้อถั่วลิสงนะคะ ที่จะเอามาคั่ว <laughs> คือนางซื้อมาเยอะมาก นางได้ของตามที่สั่งนะคะเราไม่รู้จะบอกว่านี่ ถั่ว กิโลครึ่งค่ะ กินเป็นปีเลยมั้งเนี่ยถั่วมันจะขึ้นลาไหมเนี่ย เห็ดหอมสองถุง โอ้ยซื้อมาโผดโพค่ะ ไปร้านแขกแถวๆบ้านที่แม่นุชอยู่เนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันเห็ดหอมเนี่ยมาจากที่ไหนเอ่ย เห็ดหอมเป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ แบบนี้มาจากประเทศจีนค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ขนาด100 กรัม 100 กรัมนะคะ เห็ดหอมพอไปแช่น้ำแล้วมันก็จะเนี่ยพองขึ้นเยอะแล้วเยอะมาก ไม่รู้ซื้อมาทีละห่อยังใช้แบบ ใช้ทีก็แค่4-5ดอก แต่นี่นางเล่นซื้อมาที่2แพ็คเลยนะคะ2แพ็คแพ็คหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 44 โครนนะคะ 44 โครน ตอนนี้1 Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ 3.5 ไทยบาท 44 โครน แพ็คหนึ่งอยู่ที่ 154 บาทนะคะ ราคาต่อแพ็คเนี่ย2แพ็คก็ตก 308 บาท โอ้ยซื้อมาอีกอย่างหลายเด้อใช้ไปซื้อเห็ดหอมจริงๆห่อเดียวนี่ก็กินทีแบบ คือแช่ที4-5ดอกอะไรประมาณนี้แต่นางประชดหรือเปล่าเนี่ย ใช้สาไปซื้อของนะใช้ฝรั่งไปซื้อของร้านแขกเนี่ยมาดูถั่ว จริงๆอะแม่นุชปกติก็จะซื้อที่ถุงแบบครึ่งกิโลอะไรแบบนี้นางซื้อมาที่นี่ 1 กิโลครึ่งค่ะ 1.5 กิโลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ถั่วลิสงแบบนี้นะคะ เป็นถั่วลิสงยังไม่ได้คั่วมาจากประเทศอะไรเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เขานำเข้ามาเนี่ยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวประเทศต้นทางที่เขาผลิตเนี่ยแม่นุชไม่รู้ว่าเป็น product มาจากที่ไหนนะคะ เดี๋ยวดูรอแป๊บหนึ่ง หาไม่เจอบอกราคาไปเลยแล้วกันนะคะ ถั่วลิสงนะคะ กระเทาะเปลือกแบบนี้ขนาด 1.5 กิโล ราคาอยู่ที่ 139 โครนนะคะ หรือว่า 486 บาท 50 สตางค์ ซื้อมา ใช้สาไปซื้อของก็จะประมาณนี้ แต่ก็ยังดีที่ว่าได้ของตรงนะคะ ได้ของตรงตามที่สั่งมา มีเพื่อนคนไหนบ้างที่ใช้สามีไปซื้อของแล้วได้แบบมนุษย์แบบนี้ หรือว่าไม่ได้ตามที่สั่งเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาขำๆนะคะ ได้มาโห ได้มา2ถุงค่ะ เห็ดหอมแห้ง ถั่วกิโลครึ่งโอ้ประมาณนี้นะคะ มาเล่าๆเมาๆเรื่องใช้ฝรั่งไปซื้อของร้านแขกนะคะ มาเมาๆสามีแล้วก็มารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าราคาเท่าไหร่ยังไงเนาะแต่ว่าถั่วลิสงแม่นุชหาแหล่งผลิตไม่เจอค่ะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ของประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาก็คงไม่ได้ปลูกถั่วที่นั่นหรอก เขาบอกว่าเป็นเอเชียฟู้ดอยู่ไหนก็ไม่รู้แหล่งผลิตนะคะ น่าจะเป็นมาจากแถบอินเดียมั้งไม่รู้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้มาเมาเมาเล่าเล่าแล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ ยังไงแม่นุชก็ฝากไว้สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะเพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วอยากให้แม่นุชนะคะทำคลิปอะไรดูคลิปจบทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะสำหรับวันนี้ก็นี่ล่ำลาไปพร้อมกับถั่วแล้วก็เห็ดหอมแบบนี้จ้าบายค่ะบาย